สวัสดีทุกท่าน เปิดคลิปกันที่สุพรรณบุรีครับ มาสั่นตอกเล่น เดี๋ยวเราติดตามชมว่าวันนี้จะหาผลงานได้หรือเปล่า ไม่รู้มาสุ่มๆเอาอะ ได้ตัวก็ได้อะ ไม่ได้ก็แห้วอะ <laughs> ก่อนจะหาหนูก็เติมพลังก่อน แก้เหนื่อย รู้กัน ไป ไม่ทันทุกคน มันเข้ารู เรียบร้อย ตายอยู่ในรูเลย โอ้ ตัวไม่ใหญ่นี่หว่า ก็ว่าอยู่โผล่เข้าโผล่ออก คิดว่าตัวใหญ่ โถเอ้ย ตัวใหญ่ๆ แม่งไม่เข้ากล้อง ไอตัวเล็กๆ นี่เข้ากล้องกันจัง เอากล้องออกมันมาทุกคน แม่งผมเขย่าตั้งนาน ตัวบะเฮบเลยดู หนูพุก เอากล้องออกแม่งมาเฉยเลย นี่ โอ้โห ดูตัวดิ ดูตัวบักเอฟ โอ้โห ตัวบักเอฟ รู้เรื่อง 7-8 ขีดได้ แจ๋ว ตอกซิ่ง จัดการก่อน เดี๋ยวค่อยมาดูไซส์ ผมจัดการก่อน ดูไซส์ทุกคน เกือบโล ดูไซส์ แน่ ตอนผมเปิดกล้องมันไม่มาเว้ย เรียบร้อย กับเหล็กทำงานว่ะ ทองขาว รู้เรื่อง นี่เราก็ว่าเขย่าตั้งนานไม่มา แตกเป็นหนึ่ง สวยงามครับ ดูเรื่อง กับเหล็กทำงานอีกหนึ่งตัว แตกอีกตัวหนึ่ง นี่ขนาดมา sample นะ ไม่ได้เอาจริงนะ มาธุระนะครับเนี่ย โอเค วางไว้ก่อน ไปตอนเช้าได้มาอีกสี่ตัว หายตัวหนึ่งสันตอก ผมวางไว้ กลับมาหายไปไหนไม่รู้ ใส่หลง แล้วก็ในถุงตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ไป เดี๋ยวทำก่อน ครับ มาเล่นๆครับ มาสันตอก เอากับเหล็กมา 10 อัน พอได้กับข้าวอยู่วันนี้ ไป เดี๋ยวทำก่อน เดี๋ยวจะเน่า เช็คครับ เช็ค เช็คไปเรื่อยๆ เช็คหมายไปเรื่อยๆ เช็คจนหมด เห็นขวยก็มีรอยตีนละ ไม่ใช่รอยตีนหนู รอยตีนคน น่าจะลงไปเสียบด้วงละมั้ง แต่มันเป็นรอยวิ่งอยู่นะ ผมเดินดูแล้ว ฟางข้าวสุกนั้น ทีเด็ดเลย